นี่คือ CorePlus โปรแกรมเงินรางวัลใหม่จาก Amway ที่เกิดจากการลงทุนครั้งใหญ่ ใหญ่กว่าครั้งไหนๆ เพื่อเพิ่มผลตอบแทนให้กับนักธุรกิจ Amway ทุกระดับ เพิ่มเงินรางวัลจากการขายผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้า Amway มียอดซื้อสินค้าจากสมาชิกเพิ่มขึ้นในทุกๆปี จะดีแค่ไหนถ้าอีก 10% ของเงินจำนวนนี้จะกลับมาเข้ากระเป๋าคุณ และเป็นครั้งแรกของธุรกิจแอมเวย์ที่คุณจะได้รับผลตอบแทนตั้งแต่คุณขายสินค้าชิ้นแรก ได้เงินรางวัลเพิ่มจากการวางโครงสร้างธุรกิจที่มั่นคง เมื่อคุณวางโครงสร้างธุรกิจของคุณให้ถูกต้องและมั่นคง CorePlus จะเพิ่มผลตอบแทนให้คุณ ยังไม่หมดเท่านี้ ทุกๆการเติบโตทั้งจากยอดขายและการขยายสายงานของนักธุรกิจแอมเวย์ระดับผู้นำ CorePlus จะเพิ่มผลตอบแทนให้คุณมากขึ้นไปอีก เมื่อการขายสินค้าให้กับลูกค้ารวมกับโครงสร้างธุรกิจที่มั่นคง ก็จะเกิดเป็นรายได้ที่มากขึ้น ทั้งหมดนี้คือ CorePlus โปรแกรมเงินรางวัลใหม่ที่จะพาคุณไปได้ไกลขึ้นและเร็วขึ้น สู่ความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัด เริ่ม 1 กันยายนนี้